สวัสดีค่ะเด็กๆ สำหรับวันนี้นะคะในรายวิชาสังคมศึกษานะคะ ก็มาพบกับครูกบอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องการแสดงตนเป็นพุทธมามกะนะคะ ก่อนอื่นเราต้องมารู้กันก่อนว่าการแสดงตนเป็นพุทธมามกะคืออะไรนะคะ การแสดงตนเป็นพุทธมามกะคือการประกาศตนนะคะว่ายอมรับนับถือพระพุทธศาสนานะคะ รวมทั้งยอมรับ พระพุทธนะคะ พระธรรมและพระสงฆ์นะคะ เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจและ ระลึกนึกถึงนะคะ ชาวพุทธทุกคนเนี่ยสามารถแสดงตนเป็นพุทธมามกะได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นวัยไหนนะคะ จะเป็นวัยชราวัยหนุ่มสาวหรือวัยเด็กนะคะ ก็สามารถที่จะ แสดงตนเป็นพุทธมามกะได้ รวมไปถึงพระมหากษัตริย์ไทยด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูวัตถุประสงค์นะคะ วัตถุประสงค์ของการแสดงตนเป็นพุทธมามกะนะคะ ก็จะมีดังนี้นะคะ หนึ่งเลยนะคะ หนึ่งนะคะ เพื่อให้มีความมั่นคงนะคะ ในการแสดงในการเป็นพุทธบริษัทที่ดีนะคะ สอง เพื่อให้มีจิตใจมั่นคงต่อหลักธรรมคำสอนนะคะ สาม เพื่อเป็นการปลูกฝังนิสัยชาวพุทธที่ดีนะคะ ให้กับเด็กๆนะคะ ทีนี้มันก็จะมีขั้นตอนนะคะ ดังนี้นะคะ ขั้นตอนแรกก็จะเป็นขั้นเตรียมการนะคะ ขั้นเตรียมการเนี่ยเป็นการแสดงตนขั้นตอนเตรียมการนะคะ ก็คือการแสดงตนเป็นพุทธมามกะนะคะ ต้องทำต่อหน้าพระสงฆ์หรือในที่ประชุมสงฆ์โดยนะคะ โดยทำยังไงครูเนี่ยก็นำรายชื่อนะคะ นักเรียนที่จะเข้าร่วมพิธีแสดงตนเป็นพุทธมามกะนะคะ พร้อมกับดอกไม้ธูปเทียน ทำการใส่พานมานะคะ แล้วนำไปถวายพระอาจารย์ที่เป็นประธานในพิธี พร้อมทั้งแจ้งการทำกิจกรรมให้พระท่านเนี่ยทราบนะคะ เพื่อเพื่ออะไรคะ เพื่อให้ท่านนะคะ ได้จัดพระภิกษุสงฆ์ในการเข้าทำพิธี จากนั้นนะคะ ก็ทำการเตรียมอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ที่ใช้ในพิธี ให้เรียบร้อย ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะหมู่บูชา พระพุทธรูปนะคะ ดอกไม้ธูปเทียน และ บัตรพุทธมามกะที่จะมอบให้แก่ผู้แสดงตนนะคะ อ่ะ ทีนี้พิธีการนะคะ พิธีที่หนึ่งนะคะ ก็คือ ทำการนิมนต์พระสงฆ์นะคะ เข้าสู่พิธีนะคะ ดูตามรูปภาพเลยนะคะ สองนะคะ ผู้นำนักเรียนเห็นไหมคะว่าในภาพในภาพนะคะ จะมีผู้นำหนึ่งคนนะคะ ที่ทำการจุดธูปเทียนที่โต๊ะหมู่บูชานะคะ ผู้เข้าร่วมพิธีทุกคนเนี่ยจะต้องอยู่ในความสงบนะคะ แล้วก็ระลึกนึกถึงคุณพระรัตนตรัยนะคะ คุณพระรัตนตรัยคืออะไรลูก ก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั่นเองนะคะ ทุกคนนะคะกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยตามผู้แทนนะคะ ผู้แทนของเราก็คือที่นั่งอยู่ตรงนี้นี่เองนะคะ แล้วก็กราบแบบเบญจางคประดิษฐ์นะคะสามนะคะผู้แทนนักเรียนถวายเครื่องสักการะนะคะ และรายชื่อผู้ที่เข้าร่วมพิธีแก่พระสงฆ์ ทีนี้คำ คำขอนะคะ แสดงตนเป็นพุทธมามกะ นะคะ ก็จะมีสั้นๆนะคะ ถ้าเป็นภาษาบาลีนะคะ ก็เอเต มะยังพันเต สุจิระปรินิพุตัมปิ ตังภควันตังสรณังคัจฉามะ ธัมมัตธัมมันจะ สังคัญจะ พุทธมามกาติ โนสังโฆ ทาเรตุ นะคะ คำแปลก็คืออะไรคะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญนะคะ ก็คือมะยังพันเตนั่นเอง ข้าพระเจ้าขอถึงพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น แม้ปรินิพพานไปแล้ว ทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ เป็นสรณะที่ระลึก นับถือ ขอพระสงฆ์จงรับข้าพเจ้าไว้เป็นพุทธมามกะด้วยเทอญนะคะ ขั้นตอนที่สี่นะคะ หลังจากที่เรากล่าวคำไปแล้วนะคะ เราก็จะ กล่าวนมัสการนะคะ พระพุทธเจ้านะคะ สามจบ จากนั้นก็กล่าวแสดงตนไปพร้อมๆกันนะคะ ขั้นตอนที่สี่ก็คือรับฟังโอวาทจากประธานสงฆ์ ขั้นตอนที่อ่ะขั้นตอน ขั้นตอนต่อไปก็คือจะทำการกล่าวอาราธนาศีลห้านะคะ แล้วก็เสร็จแล้วก็พระสงฆ์จะทำการสมาทานศีลนะคะ ศีลห้าให้แก่ผู้ที่ร่วมพิธีนะคะ เสร็จแล้วพระสงฆ์ก็จะกล่าวอานิสงส์ของศีล ส่วนขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ผู้เข้าร่วมพิธีทุกคนจะได้รับบัตรพุทธมามกะจากประธานสงฆ์นะคะ แล้วก็ถวายเครื่องไทยธรรม แก่พระสงฆ์อนุโมทนาผู้ร่วมพิธีนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายผู้ร่วมพิธีก็จะทำการกรวดน้ำนะคะ รับศีลรับพรนะคะ แล้วก็กราบพระสามครั้ง ก็เป็นอันเสร็จพิธี อันนี้จะเป็นการแสดงตนเป็นพุทธมามกะนะคะ สรุปง่ายๆเลยนะคะ การแสดงตนเป็นพุทธพุทธมามกะก็คืออะไรคะนักเรียน ก็คือการประกาศตนว่ายอมรับนับถือพระพุทธศาสนานะคะ รวมถึงยอมรับพระพุทธ พระธรรม แล้วก็พระสงฆ์เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนั่นเองนะคะ อ่าสำหรับเนื้อหาวันนี้นะคะ เราก็จะ เรียนเรื่องพุทธมามกะ แล้วก็ จะเรียนเรื่อง เอ่อ วันสำคัญนะคะ วันสำคัญ ทางพระพุทธศาสนานะคะ วันสำคัญทางพระพุทธศาสนาที่ชาวพุทธเนี่ยควรเรียนรู้นะคะ วันสำคัญที่นักเรียนจะต้องรู้เนี่ยก็จะมีดังนี้เลยนะคะ อันแรกนะคะก็คือวันมาฆบูชา วันมาฆบูชานะคะ ก็คือตรงกับวันอะไรคะ ตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือน เดือนอะไรคะลูก วันสิบห้าค่ำเดือน เดือนสามนะคะ ก็คือเป็นวันที่พระพุทธเจ้านะคะ ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ ต่อไปวันวิสาขบูชานะคะ ตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก นะคะ ต่อไปวันอัฐมีบูชานะคะ ก็คือเป็นตรงกับวันแรมแปดค่ำเดือนหกนะคะ เป็นวันถวายพระเพลิงนะคะ ถวายพระเพลิง พุทธสรีระ พระพุทธเจ้านะคะ ต่อไปนะคะ ก็คือวันอาสาฬหบูชา วันอาสาฬหบูชาตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปดนะคะ ตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปด เป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงปฐมเทศนานะคะ ต่อไปนะคะ วันธรรมสาวนะนะคะ อันนี้จะเป็นวันขึ้นหรือวันแรมแปดค่ำนะคะ หรือสิบห้าค่ำของทุกๆเดือนนะคะ เป็นวันที่ เป็นวันประชุมฟังธรรมนะคะ ส่วนวันเข้าพรรษานะคะ ก็คือแรมหนึ่งค่ำเดือนแปดนะคะ พระสงฆ์จะมีการจำพรรษากี่เดือนคะนักเด็ก สามเดือนนั่นเองนะคะ ส่วนวันออกพรรษานะคะ ก็เป็นวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดนะคะ เป็นวันสิ้นสุดของวันที่พระสงฆ์นะคะ หยุดจำพรรษานะคะ การปฏิบัติตนนะคะ การปฏิบัติตน ง่ายๆเลยที่เราทำนะคะ ก็คือการทำบุญตักบาตร รักษาศีล นั่งสมาธินะคะ สวดมนต์นะคะ ฟังธรรมนะคะ แล้วก็บำเพ็ญประโยชน์ นะคะ หรือบางวันสำคัญนะคะ ก็มีกิจกรรมให้นักเรียนได้เข้าร่วมนะคะ เช่น วันมาฆบูชา ก็จะมีการเวียนเทียนใช่ไหมคะ มีวันมาฆบูชา วันวิสาขบูชา แล้วก็อาสาฬหบูชา ถ้าลงท้ายด้วยบูชานะคะ จะมีพิธี จะมีกิจกรรมเวียนเทียนนะคะ ส่วน วันเข้าพรรษานะคะ วันเข้าพรรษานะคะ ก็จะมี เอ่อ การหล่อเทียนเข้าพรรษาถวายผ้าอาบน้ำฝนนะคะ ส่วนวันออกพรรษาก็จะมีการตักบาตรเทโวนะคะ ประโยชน์นะคะ ประโยชน์ ประโยชน์ในการเข้าร่วมศาสนพิธีนะคะ ก็เป็นการขัดเกลาจิตใจนะคะ ทำให้เกิดความสามัคคีใช่ไหมคะ เวลาที่เรามาทำบุญมาอะไรเราต้องทำร่วมกับคนหมู่มาก ฉะนั้นถ้าไม่มีความสามัคคี กิจกรรมทุกอย่างมันก็ไม่สามารถบรรลุล่วงไปได้ด้วยดี ฉะนั้นก็ก่อให้เกิดความสามัคคีนะคะ การเป็นแบบอย่างที่ดีนะคะของพุทธศาสนิกชน การช่วยทำนุบำรุงนะคะให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองมั่นคง มั่นคงนะคะ สุดท้ายนะคะก็ก่อให้เกิดความสงบสุขในการดำเนินชีวิตนะคะสำหรับวิชาสังคมวันนี้นะคะก็จะเรียนสองเรื่องก็คือ หนึ่ง ก็คือการถวายตนเป็นพุทธมามกะนะคะ แล้วก็อันที่สองก็คือวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะคะ ทีนี้เรามาดูแบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนนะคะ เปิดแบบฝึกหัดไปหน้าที่ ยี่สิบสอง ค่ะ แบบฝึกหัดหน้าที่ ยี่สิบสอง นะคะ กิจกรรมตามตัวชี้วัดนะคะ การแสดงตนนะคะ คำถาม การแสดงตนเป็นพุทธมามกะคืออะไรนะคะ นักเรียนสามารถทำแบบฝึกหัดไปพร้อมกับคุณครูได้เลยนะคะ ถ้าฟังไม่ทันสามารถ stop วิดีโอเอาไว้ได้นะคะ ถ้าจดไม่ทันนะคะ stop วิดีโอเอาไว้แล้วก็จดตามไปพร้อมๆกันเลย ทำไปพร้อมกันเลยนะคะ การแสดงตนเป็นพุทธมามกะคือ คืออะไรคะ ก็คือการประกาศตนว่ายอมรับนับถือพระพุทธศาสนา รวมทั้งยอมรับพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์นะคะ เป็นที่พึ่ง เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะคะ แล้วก็ระ ระ ระลึกถึงนะคะ วัตถุประสงค์ของการแสดงตนเป็นพุทธมามกะนะคะ ก็เพื่ออะไรคะ เพื่อให้มีความมั่นคงนะคะ ในการเป็นพุทธบริษัทที่ดี เพื่อให้มีจิตใจมั่นคงต่อหลักธรรมคำสอนนะคะ และเพื่อเป็นการปลูกฝังนิสัยของชาวพุทธที่ดีด้วยให้กับเด็กนะคะ ส่วนขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนก็จะมี สิบ ขั้นตอนเลยนะคะ ขั้นตอนในการแสดงตนเป็นพุทธมามกะนะคะ หนึ่ง นะคะ เราต้องนิมนต์พระนิมนต์พระสงฆ์เข้าสู่พิธีนะคะ สอง ผู้แทนนะคะ จุดธูปเทียนบูชานะคะ ทุกคนกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย สาม ผู้แทนนะคะ ถวายเครื่องสักการะแล้วก็รายชื่อ สี่ ทุกคนกล่าวคำนมัสการพระพุทธเจ้าแล้วก็กล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะนะคะ ห้า รับฟังโอวาทจากพระสงฆ์นะคะ จากประธานสงฆ์ หก ผู้แทนกล่าวคำอาราธนาศีลห้านะคะ เจ็ด นะคะ พระสงฆ์สมาทานศีลห้า แปด พระสงฆ์กล่าวอานิสงส์ของศีล เก้า นะคะ เก้า ผู้ร่วมพิธีนะคะ รับบัตรพุทธมามกะและถวายเครื่องไทยธรรม พระสงฆ์อนุโมทนา และขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ผู้ร่วมพิธีทำการกรวดน้ำแล้วก็รับพรจาก พระสงฆ์นะคะอ่าสำหรับแบบฝึกหัดนะคะ วันนี้นะคะจะมีแบบฝึกหัดสองอย่างนะคะ ก็คือแบบฝึกหัดหน้าที่ ยี่สิบสอง นะคะ แล้วก็จะมีอีกอันนึงนะคะ ที่คุณครูจะส่งรูปภาพให้เราเป็นตัวอย่าง แล้วก็ให้เราเนี่ยไปจดลงในสมุดนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนทุกคนนะคะ ถ่ายรูปนะคะ หน้าที่ ยี่สิบสอง แล้วก็จดวันสำคัญนะคะ ทางพระพุทธศาสนาใส่สมุด ถ่ายรูปส่งมาให้กับคุณครูประจำชั้นนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ วิชาสังคมก็มีเท่านี้นะคะ คุณครูหวังว่านักเรียนทุกคนนะคะ จะทำแบบฝึกหัดด้วยความตั้งใจ ลายมือนะคะ ตัวบรรจงนะคะ เขียนด้วยตัวบรรจงนะคะ ตีเส้นให้เรียบร้อยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูกบก็ไปแล้วค่ะ เอาไว้เจอกันสัปดาห์หน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ